สิ่งที่สำสำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับธุรกิจที่ชื่อ aimstar Network นะคะ เชื่อหลินไหมคะว่าวิธีทำเนี่ยสำคัญไม่เท่าวิธีคิด ชื่อวันนี้นะคะคือพลังแห่งความคิดพิชิตความสำเร็จใช่ไหมคะ วันนี้นะคะหลินอยากจะบอกทุกคนจริงๆค่ะว่า ธุรกิจเครือข่ายนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ใช่วิธีทำนะคะ แต่เป็นวิธีคิด นะคะสำหรับหลินนะคะหลินมีวิธีคิดในธุรกิจนี้นะคะ คือหลินรู้สึกว่าหลินถ้าเกิดถามว่าทำไมหลินถึงทำธุรกิจนี้สำเร็จเร็ว หลินก็ว่าหลินมีวิธีคิดที่ถูกต้องนะคะมันเลยทำให้ช่วยส่งเสริมให้หลินเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ วิธีคิดของหลินเนี่ยประกอบด้วย สาม เรื่องค่ะ เรื่องแรกเนี่ยชื่อว่า A เรื่องที่ สอง ชื่อว่า B แล้วเรื่องที่ สาม ชื่อว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ เก่งสุดๆเลยนะคะ เรื่องที่ สาม ก็คือ C Attitude Belief และ Commitment นะคะ วันนี้นะคะ Attitude ตัวแรกนะคะหลินมีทัศนคติต่องานนี้ยังไงรู้ไหมคะ คือหลินมองอย่างนี้ค่ะ ธุรกิจ aimstar นะคะสำหรับงานที่ชื่อ aimstar Network นะคะหลินมองว่ามันเป็นธุรกิจที่พิเศษ ธุรกิจอะไรอะลงทุนแค่ สามร้อย ได้เงิน สาม ล้าน ได้เงิน สิบ ล้าน ได้เงินร้อยล้าน ตราบใดก็ตามที่เราต้องการอะมันได้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่หยุดความฝันเราเสียก่อน ถูกไหมคะ ธุรกิจพิเศษตัวเนี้ยเป็นธุรกิจส่วนตัว โทษค่ะ เป็นธุรกิจส่วนตัวส่วนตัวตัวหนึ่งเลย ที่ไม่มีอะไรแตกต่างจากธุรกิจอื่น แต่ว่าจุดที่แตกต่างเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเรามี partner ชื่อบริษัท aimstar Network ที่คอยทำเรื่องหลังบ้านที่ปวดหัวให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกนะคะ back up สินค้าให้เราทำการขยายตลาดให้เรา คิด Research and Development นะคะทำใน part ของการลงทุนนะคะ พูดง่ายๆนะคะทำใน part ของเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะเรื่องปวดหัวต่างๆหลังบ้านนะคะ แต่เรานะคะ เรา deal กับ partner ที่ชื่อ aimstar Network ใน part ของ Sales and Marketing แต่กำไรที่ได้นะคะ บริษัท aimstar แบ่งให้เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือสุดยอดนะคะ คือแฟร์สุดๆนะคะ นี่คือ นี่คือทัศนคติที่หลินมีต่องานนี้ หลินมองมาเป็นธุรกิจ หลินไม่ได้มองมาเป็นงานอดิเรก มันคือธุรกิจนะคะที่หลินมี partner ที่ดีมากๆ มีวิสัยทัศน์นะคะ ต้องการผลิตสินค้าที่ดีที่สุด ช้อปปิ้ง frontline innovation มาให้หลินทำการตลาดนะคะ แล้วมี plan ที่จะขยายไป global คือยิ่งใหญ่สุดๆนะคะ flow ทุกอย่างด้วย cash flow เงินสดนะคะ นี่คือ partner ของหลินเจ๋งมากๆ ตัวหลินนะคะ เป็นเจ้าของบริษัททำซีก sales and marketing เนื้องานที่หลินต้องจ่ายลงไปในการเปิดบริษัทสักบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันคือความเหน็ดเหนื่อย มันคือความตั้งใจ มันคือมันคือความทุ่มเทสุดๆนะคะ หลินเปิดบริษัทโปรสแกนขึ้นมานะคะ หลินลงทุนไปไม่รู้กี่ไม่รู้กี่ล้านนะคะ หลินอดหลับอดนอนนะคะ หลินจ้างพนักงานมาหลินต้อง train นะคะ พนักงานโกงเงินหลินก็ต้องอดทนนะคะ เจอลูกค้าโกงเงินก็ต้องก็ต้องอดทนนะคะ ธุรกิจส่วนตัวที่หลินทำนะคะ หลินก็คือ สร้างมันมาเนี่ยด้วยน้ำน้ำพักน้ำแรงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลินก็มองว่า aimstar Network เนี่ยมันก็คือธุรกิจเพราะนั้นสิ่งที่หลินจะต้องจ่ายลงไปเนี่ยมันก็คือมันก็คือความตั้งใจไม่แพ้กับธุรกิจโปรสแกน ถูกไหมคะนี่คือทัศนคติที่หลินมีต่องานนี้นะคะคราวนี้มาเปรียบเทียบงานสองงานบ้างโปรสแกนนะคะที่หลินทำเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะหลินเจอเหตุการณ์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรหลินเนี่ยตัวละเป็นล้านนะคะแม็กลงไปข่วนกระจกทีนึงเนี่ยเปลี่ยนกันเป็นหมื่นบาทนะคะหลินก็เอาผิดใครไม่ได้จะเอาไปจะไปโทษพนักงานก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ตั้งใจถูกไหมคะพนักงานหลินอย่างนี้นะคะ คือทำงานไม่มีประสิทธิภาพพอทำงานไม่มีประสิทธิภาพหลินต้องรื้อใหม่ทั้งโครงการขาดทุนกว่าหลายล้านบาทนะคะบางโปรเจกต์หลินเก็บเงินลูกค้าไม่ได้หลินก็ต้องจ้างทนายมาดำเนินคดีนะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับธุรกิจส่วนตัวหลินเยอะแยะมากมายแต่หลินไม่เคยท้อไม่เคยหวั่นไม่เคยคิดจะเลิกไม่เคยคิดจะปิด นะคะนี่คือโปรสแกนแต่สำหรับธุรกิจ aimstar ปัญหาอุปสรรคที่หลินเจอชวนเพื่อนเพื่อนไม่มา มาไม่สมัคร สมัครไม่ทำทำไม่ทนเป็นไงคะเพื่อนๆเปรียบเทียบกับโปรสแกนนี่เทียบกันไม่ได้เลยถูกไหมคะ แต่ว่าวันนี้สิ่งปลายทางอะค่ะ aimstar ให้อะไรเราให้รายได้เป็นล้านล้านบาทให้การหยุดทำแล้วมีรายได้ให้มรดกให้อิสรภาพให้เพื่อนฝูง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เราในระยะเวลาที่พ่อแม่เรายังแข็งแรงอยู่แต่โปรสแกนล่ะคะให้รายได้เดือนหนึ่งไม่กี่บาท หยุดทำแล้วมีรายได้นี่ไม่ต้องพูดถึงเที่ยวต่างประเทศนี่ไม่ต้องพูดเลยค่ะคล้องคอหลินไว้เลยค่ะตอนนี้นะคะ อะไรอีกคะที่โปรสแกนให้แทบจะสู้กับ aimstar ไม่ได้เลยแต่ทำไมปัญหาอุปสรรคที่เราเจออะเราถึงไม่ท้อไม่หวั่นไม่เลิกแต่ทำไม aimstar เราถึงท้อเราถึงหวั่นเราถึงเลิกใช่ไหมคะเมื่อหลินสามารถมีทัศนคติต่องานเนี่ยเข้าใจมันชัดขนาดนี้นะคะมันเลยไม่สามารถมีอสุรกายร้ายตัวไหนเนี่ยที่มาดึงหลินออกจากเส้นทางแห่งความสำเร็จที่ชื่อ aimstar ได้ไงคะ วันนี้นะคะหลินอยากจะถามเพื่อนๆอย่างนี้แล้วกันนะคะทัศนคติเราเคลียร์ขนาดไหนวันนี้มีใครเป็นพนักงานประจำบ้างคะ ก็มีอยู่หลายคนนะคะพนักงานประจำเนี่ยนะคะเราก็จะได้เงินเป็นขั้นบันไดถูกไหมคะกว่าจะปรับขึ้นแต่ละ step เนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแต่วันหนึ่งเนี่ยที่เราเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆขององค์กรองค์กรหนึ่งแต่ถ้าเราหมดแรงเมื่อไหร่เงินเรานะคะขึ้นไปอย่างนี้นะคะสมมติไปแตะที่ สองแสนห้าหมื่น จะตกฮวบลงมาเลยถูกไหมคะ เหลือศูนย์บาททันทีถูกไหมคะ วันนี้นะคะพนักงานประจำนะคะเก็บเงินกันเนี่ยเดือนละหมื่นบาทเก็บกันไหวไหมคะ ถามจริงๆไหวไหมคะ หลินเคยถามเพื่อนหลินนะคะเพื่อนหลินบอกอย่ามาพูดเลยจะบ้าเหรอใครจะไปเก็บเดือนละหมื่นเก็บเดือนเดียวพอไหวแต่เก็บทุกเดือนเนี่ยไม่ต้องมาพูดเลยนะคะหลินก็เลยถามเพื่อนหลินกลับไปว่าแกเคยคิดอยากได้รถในฝันคันสักเท่าไหร่ดี เพื่อนหลินก็บอกว่าอยากได้สี่ล้านกว่า เอส แอล เค นะคะหลินก็บอกว่าเอาแบบว่าแคมรี่พอเอาคันละล้านพอหลินก็ไปกดความฝันเพื่อนหลินเองนะคะนิสัยไม่ดีนะคะแล้วหลินก็ถามว่าแล้วแกอยากได้บ้านในฝันหลังเท่าไหร่เพื่อนหลินก็บอกอยากได้สิบห้าล้านหลินก็บอกอ่ะเอาไปหลังละห้าล้านก่อนละกันนะคะเพื่อนหลินก็บอกทำไมหรอหลินแกจะทำอะไรฉันบอกจะเล่นเกมนิดหน่อยแกเก็บเงินเดือนละหมื่นนะแกเก็บไม่ไหวเดือนละห้าพันแกเก็บไหวไหมมันก็บอกว่าถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยก็น่าจะเก็บได้นะเดือนละห้าพันหลินก็เลยเล่นกับเขาค่ะว่าแล้วให้แกทายว่าถ้าเกิดสมมติแกเก็บเดือนละห้าพันนะแกก็ต้องตั้งใจเก็บเหมือนกันในระดับหนึ่งถูกไหมคะการเก็บเงินเดือนละห้าพันเนี่ยถูกไหมคะหมายความว่าแกเก็บไปประมาณหกปีเจ็ดปีแกว่าแกจะได้ไอ้แคมรี่กับไอ้บ้านหลังนั้นไหม เพื่อนหลินพยักหน้านะคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเพื่อนหลินพยักหน้าเพื่อนหลินบอกคงได้แหละหลินก็เลยโยนเครื่องคิดเลขให้มันค่ะแล้วหลินก็บอกว่าแกลองกดดูหนึ่งปีมีสิบสองเดือนแกเก็บได้เดือนละห้าพัน สิบสองเดือนคูณห้าพันหมายความว่าปีหนึ่งแกเก็บได้หกหมื่นบาท สิบปีแกเก็บได้หกแสน ร้อยปีแกถึงจะเก็บเงินได้ก้อนนั้นนะหกล้าน เพราะฉะนั้น เอส แอล เค เมื่อกี้ฉันพูดผิดตรงไหนว่าให้แกเอาแคมรี่ไปก่อนถูกไหมคะวันนี้นะคะหลินงงมากว่าทำไมเพื่อนหลินถึงพยักหน้ากับหลิน แล้วเชื่อไหมคะว่าหลินเอาเกมเนี่ยไปหลอกใครนะคะส่วนใหญ่นะคะติดกับหลินทุกคนนะคะ ไม่ค่อยจะคิดเลยอะค่ะ คือวันนี้นะคะเวลาเราเล่นหมากรุกกับเพื่อนนะคะเราคิดไหมคะกว่าจะเดินแต่ละหมากอะ คิดหนักเลยใช่ไหมคะยังไงก็ต้องเอาชนะไอ้ตรงข้ามให้ได้คิดแบบโหสุดๆเลยใช่ไหมคะกว่าจะเดินแต่ละหมากนี่แบบ เก็บเบี้ยได้สองอันนี่ดีใจสุดๆเด็กสมัยนี้ยังเล่นกันอยู่ไหมคะพวกหมากข้ามหมากอะไรเงี้ย คิดถูกไหมคะหลินเคยได้ยินคำคมอยู่คำนึงนะคะฟังแล้วชอบสุดๆหมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้ไงคะ วันนี้นะคะชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียวแต่เราไม่รู้ว่าเราเก็บเงินเดือนละห้าพันร้อยปีเราถึงจะได้หกล้านเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้คิดเลยว่าเราอยากได้อะไรและไอ้งานที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันให้สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า เราสักแต่ทำขยันกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโดยลืมคิดไปว่ามันไม่ได้ให้สิ่งที่เราต้องการเผลออีกทีวันเวลาผ่านล่วงเลยไปละ มองข้างๆเพื่อนขับเบนซ์มองข้างๆเพื่อนมีบ้านหลังใหญ่แต่ตัวเราไม่มีอะไรเลยจะย้อนเวลากลับไปก็ไม่ได้ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในธุรกิจนี้นะคะหลินอยากจะบอกเพื่อนๆว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่พิเศษลงทุนสามร้อยได้เงินสามล้านได้เงินสิบล้านแต่มันไม่ใช่ธุรกิจวิเศษวิโสมาจากไหนที่สมัครปุ๊บกระโดดลงมาในกล่องที่ชื่อ aimstar กระโดดเด้งออกไปรวยเลย สมัครไม่ทำอะไรเลยสามารถรวยได้เลยมันไม่ใช่นะคะแต่มันเป็นธุรกิจพิเศษเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หลินอยากฝากเพื่อนๆไว้สุดๆเลยนะคะเพราะว่า attitude หลายๆคนไม่ผ่านนะคะลงมาทำนะคะแล้วก็ไม่ได้มองชีวิตจากมุมบนนะคะมุมบนมองลงมาเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์แต่ลงไปคลุกวงในอะค่ะคือแบบพอชวนเพื่อนเพื่อนไม่มาเพื่อนไม่มาสักสี่ห้าคนเลิกละ นะคะ มันเลยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยนะคะทำธุรกิจทำธุรกิจเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ จริง ๆ ไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จหรอกค่ะ แต่เลิกไปก่อน ไม่ยืนหยัดพอนะคะ เพราะไม่มี attitude ที่ผ่านนะคะ ตัวนี้สำคัญมาก ๆ คือตัว A อ่ะคราวนี้มาสู่ตัวต่อไปนะคะ คือตัว B นะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยเชื่อดิแล้วแหละว่า เฮ้ย เรารู้สึกแล้วล่ะหลิมว่า aimstar มันดีอะ attitude เราผ่านละ เรารู้สึกว่ามันดี แต่เราไม่เชื่อใช่ไหมคะ ว่าเราจะทำกันได้ ติดใช่ไหมคะ ใครติดบ้างคะ ขอเสียงหน่อย โอ้โห ทุกคนนี่เป็น diamond กันได้หมดเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ แต่หลินเนี่ยนะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่หลินรู้สึกว่า aimstar ดี แต่หลินติดนิดนึง คือหลินรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆต้องเห็นใจหลินนะคะ เพราะว่าหลินเคยทำตัวเก่ามาเนี่ย แล้วหลินก็เจ็บแล้วจำอ่ะ คือหลินเคยทำมาสี่ปีตอนนั้นเนี่ย หลินตั้งใจสุดๆอ่ะ แต่มันก็ยังทำไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลินก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันดีนะ เราก็เห็นว่านุกเขาก็ได้รายได้เป็นล้านล้านบาท แต่เรารู้สึกว่าเรากลัวว่าเราจะทำไม่ได้อะพอเรากลัวว่าเราจะทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เราก็เลยไม่อยากจะมา take time กับมัน คือเรากลัวแบบเราจะเหนื่อยฟรีอะนะคะ คือเนี่ยคือจุดที่หลินติดสุดๆเลยนะคะ ตัว belief คือหลินไม่เชื่อนะคะ แล้วหลินนะคะก็มีโอกาสได้คุยกับนุกนะคะ ถึงเรื่อง belief นะคะ นุกเขาก็จับได้แหละว่าหลินนะไม่ค่อยจะเชื่อ เพราะว่าในช่วงอาทิตย์แรกนะคะ หลินชวนใครนะคะ หลินก็ชวนแบบหยองแหยงอะชวนแบบไม่ได้เชื่ออย่างสุดๆนะคะ ว่าธุรกิจเนี้ยมันดี หลินชวนแบบอืมเฮ้ยเราไปเจอ aimstar มานะเราว่ามันก็ดีนะ เพื่อนหลินก็บอกว่าถ้าดีก็ไปทำก่อนละกัน ถูกไหมคะ ใครเคยเจอแบบนี้ไหมคะ คือหลินน่ะเจอตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะคะ หลินก็เลยมาถามนุก เฮ้ยนุกหลินมีอะไรหลินทำอะไรผิดหรือเปล่า ทั้งอาทิตย์เนี่ยชวนใครไม่ได้เลย นุกบอกว่าถ้าเปรียบเหมือนหลินคือคอมพิวเตอร์นะคะสงสัยจะติดไวรัส ต้อง format เครื่องใหม่ หลินต้องลืมเรื่องราวในอดีตให้หมด แล้วหลินก็ต้องมานั่งแบบเปิดใจคุยกับเราว่าทำไมธุรกิจตัวเนี้ยมันจะเป็นไปไม่ได้ในเมื่อเรื่องแรกสินค้ามันดีขนาดเนี้ย หลินก็พูดตรงๆนะคะ นุกอาจจะยังไม่เคยทราบ แต่ว่าก็ขอบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ค่อยจะเชื่อหรอกค่ะตอนนั้นน่ะนะคะ แต่ว่าหลังจากที่หลินมีองค์กรนะคะ แล้ว downline หลินน่ะนะคะเขากินเนี่ยนะคะ downline หลินเนี่ยพันกว่าคนตอนเนี้ยมีเป็นร้อยๆเคสที่แบบ Amazing อ่ะ คือผมหลินไม่ได้เป็นทรงนี้นะคะ หัวตั้งแบบนี้ค่ะ คือฟังแล้วหัวฟูอ่ะ แบบเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยหายเป็นไซนัสแล้วเหรอ เฮ้ยอุปมาไปเองหรือเปล่า กินไปเจ็ดวันหายเป็นไซนัส เป็นเพื่อนสนิทหลินนะคะ แล้วเคสเนี้ยแหละค่ะ เป็นเคสที่ทำให้หลินเนี่ยมีวันนี้ได้ เพราะถ้าไม่มีเพื่อนรักของหลินคนนี้หายเป็นไซนัสนะคะ หลินก็คงไม่มีความเชื่อสุดๆในธุรกิจนี้ว่าเฮ้ยสินค้ามันดีขนาดนี้นะคะ หลินขอเสียงปรบมือดังๆให้เพื่อนหลินคนนี้ดีไหมคะ โอ้โห เสียงดังมากนะคะ เพราะเขารู้ตัวอยู่นะคะ วันนี้นะคะ ถ้านะคะ หลินผลิตยาสีเอ่อยาสระผมยี่ห้อหลิน ขึ้นมาจะจะซื้อกันไหมคะ ไม่ซื้อแน่ๆนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้ายาสระผมยี่ห้อนี้นะคะ หยดลงมันบนหัวคนหัวโล้นนะคะ แค่หยดเดียวผมขึ้นทั้งหัวเลยอะค่ะ คิดว่าหลินจะรวยไหมคะ ถูกไหมคะ ผลิตอยู่ที่หลังเขาอะค่ะ ก็ยังรวยถูกไหมคะ เพราะวันนี้เขาใช้ดีบอกต่อ วันนี้ธุรกิจนี้มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไงคะ ในเมื่อสินค้ามันเป็นแบบเนี้ยนะคะ หลินเจอกับตัวเองวันนี้นะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ย มันเกิดมาเพื่อมันเกิดมาเพื่อพวกเราจริงๆอะนะคะ คือสุดๆจริงๆนะคะ อันนี้คือเรื่องแรกนะคะ คือสินค้า และหลินก็เชื่อว่าในฮอลล์นี้นะคะ คนใหม่กว่าครึ่ง ต้องไม่เชื่อ ไม่มีปัญหาค่ะ ไปทานดู เอาไปให้คนที่เรารัก คนที่ป่วย เป็นโรคมะเร็งอัมพฤกษ์นะคะ โรคหัวใจ โรคความดันทานนะคะ และเราจะเห็นค่ะ สิ่งที่เราไม่อยากจะเชื่อเลย เหมือนที่หลินรู้สึกนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องสินค้า เรื่องที่สองนะคะ คือที่ทำให้หลินรู้สึกว่าหลินเชื่อสุดๆว่าธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้คือเรื่องแผนค่ะ คือเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะคะ หลินก็ไม่เคยเห็นแผนแบบนี้มาก่อน แผนอะไรทำสองฝั่งนะคะ คือหลินนะเคยทำแต่เป็นขนเงาะอะค่ะ ใครรู้จักขนเงาะมั้งคะ คือต้องทำหลายๆสายอะ แล้วหลินถูกใจใช่ไหมคะ แล้วหลินจับไม่ทันนะคะ คือจับไม่ทัน พอจะจับสายนี้สายนี้หลุด จับสายนี้สายนี้หลุด แล้วความสามารถของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะให้จับกี่สายคะ แล้วนุกเขาเคยบอกหลินว่าเขาวิจัยกันมาแล้วนะคะ ไม่ใช่วิจัยเป็นเหมือนแบบเป็น X bar ค่ะ เขาบอกว่า สองจุดสาม สายงาน นี่คือความสามารถของมนุษย์หนึ่งคน แต่ธุรกิจนี้เขาให้เรากี่สายคะ แค่สองสาย ต่ำกว่ามีน ยังไงเราก็ทำได้ ถูกไหมคะ แผนธุรกิจแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าจนกระจุกรวยกระจาย ดีไหมคะ สุดๆนะคะ และสุดท้ายนะคะ เหตุผลที่ทำให้หลินเชื่อสุดๆนะคะ ว่าธุรกิจนี้เป็นไปได้แน่นอนคือ